เพราะชีวิตมีความแตกต่าง ริชชี่ พร้อมตอบสนองทุกความต้องการของคุณ บริษัท Richie Place สองศูนย์ศูนย์สอง จำกัดมหาชน หนึ่งในผู้นำด้านการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ทั้งคอนโดมิเนียม บ้านเดี่ยว บ้านทรงอิสระ ทาวน์โฮม และที่อยู่อาศัยแบบครบวงจร บริษัท Richie Place สองศูนย์ศูนย์สอง จำกัดมหาชน
มีประสบการณ์มาเยอะ ไม่ต้องไป control วิธีการเขาเลย บอกแค่เป้าหมายอย่างเดียวพอ กับอันที่สองคือบอกอะไรครับ you ต้องการ support อะไรบอกอะไร อันนี้พูดทั้งสองภาษานะที่พูดสองภาษา นี่คือพูดสองภาษา นี่คืออถ้าเราวิเคราะห์คนประเภทนี้นะครับ คนที่ไม่สะดวกตัดสินใจทำไงครับ
ให้ทางเลือก
ให้ทางเลือก จบท้ายด้วยทางเลือกหลาย ๆ ทาง เป็นการไม่บีบเขาให้ตัดสินใจเกินไป ดังนั้นเองมีทางเลือก ถ้าเกิดเราจะขาย product เรา แต่ขอให้ทางเลือกทุกทางมาจบลงที่
ขายของ
เรา นึกออกใช่ไหมขายของต้องให้ทางเลือกทุกทางเลือกเป็นไง จบลงที่เราจะต้องขายของให้ได้
ที่เรา
ขายห้องชุดขายอะไรก็ว่าไปนะครับ ไม่สะดวกที่จะเลือกหลายทางอะครับ
ไม่สนุกเขียนรูปแบบ
อ่ะง่ายๆ เวลาไปกินข้าวที่ร้านอาหาร พี่กินน้ำอะไรดีคะโหเป็นไง
เออ
เยอะ
เยอะมาเลย กับอีกคนหนึ่ง
น้ำเปล่าหรือเป๊ปซี่
พี่ มีน้ำส้มกับน้ำเป๊ปซี่ พี่เอาอะไร
เออ
คนสั่งง่ายกว่า นี่คือเทคนิคที่แม่ค้าพ่อค้าใช้ คือผมไม่ไม่ต้องคิดให้เลยได้ไหม เที่ยงนี้กินอะไรดี
อาหารตามสั่ง
จึงมีคนทำแอปพลิเคชันหนึ่งมาคืออะไรครับชื่อแอปอะไรผมจำไม่ได้นะ
เซียมซี
คล้ายๆเสี่ยงแหละ คล้ายๆเสี่ยงเซียมซีแหละ กดปึ๊บกินอะไรดีเที่ยงนี้กดปึ๊บแล้วมันก็ run ให้ปึ๊บปึ๊บแล้วออกมาโอเคสั่งอันนี้แหละ เออ work ไหม work ไหมเออผมว่าใช้ได้นะนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน นี่เป็นแอปพลิเคชันที่ไม่สะดวกเลือก เลือกให้หน่อย เอาอะไร เอาตามเองสั่งไปเลยสองจานนะครับนะครับ แบบได้กับไม่ได้ จะแหลกหรือไม่แหลกมีสองอย่างนี้ครับ <laughs> จะกินหรือไม่กิน มีสองทางเลือก นี่คือคนเป็นแบบนี้ ถามว่าถ้าคนฟังเยอะ มันมีทุกประเภทไหมครับ
มี
การพูดที่ยากที่สุดคือการพูด public speaking เพราะว่า โอ้
หลากหลาย
เด็กก็ฟัง ผู้ใหญ่ก็ฟัง ผู้หญิงก็ฟัง คนเฒ่าคนแก่ก็ฟัง ฟังหมดเลย ดังนั้นเอง Prime Minister หรือ พี เอ็ม Prime Minister เนี่ย นายกรัฐมนตรีนะครับ ของทั้งอเมริกาและของใครก็แล้วแต่เนี่ย เอาเด่นๆเลยของอเมริกา ก่อนที่จะขึ้นมา Public Speaking ต้องมีนักเขียนแต่งคำพูดให้เลยนะครับ เพราะว่าการพูดของประธานาธิบดีคือคำมั่นสัญญาต่อ ชนชาติของเขา หรือต่อโลกหรือต่ออะไรก็แล้วได้ข่าวมักเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์พูดแบบนี้นี่นั่นพูดแบบนี้มีผลต่อตลาดหุ้น มีผลต่อเศรษฐกิจหมดเลย แต่นั้นเองก่อนที่เขาจะ public เขามีคนเขียนให้เลยนะฮะ แล้วคนเหล่านี้เก่งมาก เก่งพวกเรื่องการใช้คำ เก่งเรื่องการใช้อักษร เก่งในเรื่องการ connect กับคนเนี่ยเขาเขาถูกฝึกมาด้านนี้โดยเฉพาะเลย เขียนสคริปต์ให้ เขียนสคริปต์ให้ นะครับ นี่คือระดับสูงๆก็จะนี่คือการพูดที่ยากที่สุดคือ public speaking นะครับ คนที่ perfectionist นะครับ แบบ perfect perfect คือแบบคาดหวังอะไรแบบ perfect อ่ะ คนแบบ perfectionist อ่ะ เวลานำเสนอต้องเป็นแบบไหนครับ
เป๊ะ เป๊ะ
ต้องตรงเป๊ะ เรียบร้อย แน่นอนไม่มีข้อบกพร่อง แม้แต่การพิมพ์ แม้แต่การพิมพ์หรือการเขียนนะครับเป๊ะ บางคนเปิดตัวอย่างเช่นบอกว่าเปิดตัวเองนะต้องขออภัยด้วยครับสไลด์เพิ่งทำเมื่อคืนอาจจะมีถูกบ้างผิดบ้างห้ามเปิดตัวแบบนี้นะครับ เพราะอะไรรู้ไหม
มันไม่ฟัง
คนที่ประชุมคอยจับผิดให้คำไหนผิดวะไม่ได้สนใจในเรื่องเลย จะพิมพ์ถูกพิมพ์ผิดอะไร The show must go on ใช้ศัพท์นี้ตลอด The show must go on นะครับถ้าเราเป็นผู้เสนอนะ คนที่ชอบสงสัยนะครับ ตั้งคำถามให้เขาตอบใช่ไหม คนที่สงสัยก็ไปตรวจทานอย่างละเอียดจนไร้ข้อปฏิเสธ พยายามปิดทุกมุมมองความคิด แต่นั้นเองจึงมีการนำเสนอบางอย่างที่บอกว่าในมุมมองด้านเศรษฐศาสตร์มองเรื่องนี้แบบนี้ ในมุมมองด้านสังคมมองเรื่องนี้เป็นแบบนี้ ในมุมมองด้านเศรษฐกิจมองเป็นแบบนี้ นี่คือเอ่อคนที่เพื่อจะปิดข้อสงสัยหรือปิดประตูให้หมดทุกทาง นะครับ ในมุมมองของผู้บริหารมองแบบนี้ เออ มันอาจจะมีการนำเสนอบางอย่างเนาะ สมมุติว่าผู้บริหารเนี่ย ถ้าเราประเมินแล้วผู้บริหารมักอะไรครับ ให้บอร์ดร่วมตัดสินใจด้วย ก็มีบางคนนะครับ เวลานำเสนอไปเสนองานเนี่ย ไปสัมภาษณ์บอร์ด หลังๆไว้ก่อนเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง แล้วให้เห็นไปด้วยกับที่เราเสนอ เสร็จปุ๊บก็มาเปิดนำเสนอให้ประธานฟัง ประธานก็ต้องอนุมัติ <laughs> ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งได้นะครับ ชอบควบคุมครับ คนที่แบบ control เป็นพวก controller ชอบควบคุม จริงๆแล้วนิสัยมนุษย์เป็นคนชอบควบคุมนะ เวลาเราเป็นนักควบคุมแล้วเราจะรู้สึกมีความสุขจริงไหม เอาไปที่ร้านอาหารเมื่อกี้เหมือนเดิมจะกินอะไรดีนะครับ เราจะมีความสุขเมื่อได้สั่งบ่อย น้องเอานี้มาให้หน่อย น้องหยิบช้อนมาให้หน่อย น้องขอน้ำปลาหน่อย น้องขอพริกหน่อย สังเกตดูสิครับ เราจะมีความสุขเวลาเรา control อะไรบางอย่างได้นะครับ นี่คือเอ่อ สิ่งที่นักควบคุมชอบทำนะครับ สรุปและรวบสลับและรวบรวมข้อเสนอแนะต่างๆนะครับ โอเค ตอนนี้กี่โมงแล้วนะครับ อีก สิบนาทีนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ผมจะให้ทุกท่านไปคิดข้อเสนอ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างข้อเสนอให้ เพื่อเราจะมา present กันนะครับ แก้ง่วง แก้ง่วงนะครับ เอาละ ผมขอไปตรงนี้เร็วนิดนึงนะครับ แนวทางป้องกันหรือบรรเทาปัญหาในการนำเสนอที่คาดว่าจะเกิดขึ้น ตรงนี้เราคิดไว้ก่อนล่วงหน้านะครับ ผมสรุปไว้ให้อยู่แล้ว อยู่ในโน้ตอยู่แล้วนะครับ โอเคไหมครับ อยู่ในโน้ตของท่านแต่ละคนอยู่แล้วไปสรุปนะครับ มีการต่อต้านจากผู้ที่กลัวจะเสียผลประโยชน์ ยกตัวอย่างเช่นที่เราเคยเจอก็คืออะไรครับ จะไปสร้างเขื่อน ใครเสียผลประโยชน์ครับ
ชาวบ้าน
ชาวบ้านแถวนั้น และเราต้องทำยังไงบ้าง นี่คือแนวทางนะครับ จะมีการเสียประโยชน์กับบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับ ก็จะทำยังไงบ้าง มีอะไรทดแทนไหม เขาเสียไปนะจึงมีหลักของการเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ต้องมี replace นะครับ เอาออกแล้วต้องมีอะไรทดแทนให้ ทดแทนคือต้องอะไรครับ เท่ากับของเดิมหรือสูงกว่าของเดิมนะครับ นี่ก็คือวิธีการนะ ผมไม่ลงรายละเอียดนะ มีการต่อต้านจากผู้มีอคติ ดูซิว่าเขามีอคติเรื่องอะไร จุดอ่อนเรื่องนั้นคืออะไร เลี่ยง เลี่ยงที่จะไม่เสนอตรงนั้นนะครับ มีการต่อต้านจากผู้ที่กลัวความยุ่งยาก ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง นะครับ และวิธีการก็คือว่าต้องดูว่ามันง่ายยังไงบ้าง แล้วหาตัวร่วมจากคนเหล่านี้ให้ได้ อย่าไปชนะใจชุมชนทีเดียวในห้องประชุม แต่หลังห้องประชุมการ present ก็มีประโยชน์นะครับ ในทางธุรกิจก่อนที่คุณจะไป present bid งานอะไรก็แล้วแต่บางเรื่องบางอย่างแล้วแต่บางทีมันจบที่นอกห้อง present มาก่อนแล้ว
อืม
นั่นคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น การที่เราจะเอาชนะความต่อต้านคนยุ่งยากนะครับ บางทีเขาจึงมีคำศัพท์ที่เรียกว่าอะไร พวกไป lobbyist ใช่ไหมที่มีอาชีพ lobbyist ขึ้นมา นี่แหละครับ ก็ไป lobbyist ไว้ก่อนนะครับ ต่อต้านจากผู้รู้ ใช้วิธีการครับ ดึงเข้ามาเป็นพวก สรุปง่ายๆ ดึงมาเป็นพวก นะครับ นี่คือข้อนี้ ต่อต้านจากผู้ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงก็เหมือนกันนะครับ ต้องพยายามดึงมาเป็นพวก แล้วก็ใช้เรื่องของผลประโยชน์ เพราะเรากำลัง paradigm shift เขาในสิ่งที่เขาเชื่อนะครับ ไม่สนใจ เออทำไง
อืม
เทคนิคของนักบรรยายเวลาบรรยายในที่อันนี้ครับ แล้วคนไม่สนใจคือบางทีเขาทำไงรู้ไหมครับ
ตัวอย่างในตัว
เงียบยืนเฉยๆ หรือไม่ก็ dark slide ไป อย่างนี้ การปิดสไลด์ไปแบบนี้นะครับ วิธีการนะครับ เดี๋ยวจะพูดในภาวะพูดพูดเลยแล้วกันนะครับ ถ้าเราไม่มีตัว pointer ที่มันมีปุ่มในการกด ให้กดตัวไหนรู้ไหมครับ ให้กดตัว B เนี่ยผมกดปุ่มไหนมันขึ้นมาแล้วไปกดที่ตัว B นะเวลาท่านนำเสนอ PowerPoint นะกดที่ตัว B มันจะเป็นการเขาเรียกว่า dark slide มันจะ dark เลย วิธีการอีกตัวหนึ่งก็คือว่านอกจาก B ที่เป็น dark แล้วให้กดตัว W W คือ white มันจะใสแบบนี้ ข้อดีข้อเสียต่างกันก็คือว่าการกดแบบ dark slide ถ้ามันเป็นโปรเจคเตอร์ที่ยิงเข้ามาแบบนี้นะครับ มันจะเกิดอะไรครับ ถ้า dark slide คือโปรเจคเตอร์จะปิดเลย มันจะทำให้เราไม่มีเงาข้างหลัง และก็แสงไม่ส่องหน้าเรา เราสามารถยืนต่อหน้ายืนต่อหน้าคนตรงกลางได้ center ได้ แล้วก็ pay attention หรือว่าให้คนมามีส่วนร่วมกับเราได้ สนใจเราได้ ไม่ต้องไปสนใจสไลด์ แต่ถ้าเป็น white เนี่ยบางทีแสงมันส่องนะแต่ถ้า dark แสงจะไม่ส่อง แล้วเนี่ย recommend ให้กดตัว B นะให้กดตัว B เวลาจะ pause สไลด์ถ้าเกิดไม่มีตัวอันนี้ไว้นะครับ ลองสังเกตดูมันจะมีจุดนี้ให้ให้ให้เรา dark เวลาใช้ pointer โอเคนะครับเอกสารบางทีอาจจะไม่จำเป็นเนาะเหมือนเราเรียนไปตอนเช้าเอกสารไม่แจกให้ก่อนนะครับขึ้นอยู่กับเราเตรียมเนื้อเรื่องมาดีแค่ไหนนะครับโอเคเวลาอันนี้สำคัญมากนะครับเวลาก่อนที่จะพักนะครับเวลาต้องวิเคราะห์ด้วยนะครับมีมากไหมมีโอกาสเปลี่ยนแปลงไหมเป็นเวลาไหนวิธีที่จะไปเวลาที่ยากที่สุดในการนำเสนอคือเวลาไหนครับ
ช่วงบ่าย ไม่มีไม่มี
เวลาที่ยากที่สุดตอนนำเสนอเนี่ยช่วงเวลาไหนคำว่าเวลานี่คือช่วงเวลานะครับ
ช่วง
บ่าย
ช่วงเวลา
บ่าย
ช่วงบ่าย
หนึ่งช่วงบ่าย
เย็น
ช่วงบ่าย
เย็นเพราะว่า
ง่วงนอนแล้วอยากกลับบ้าน
บ่ายนี่ง่วงนอนเย็นนี่คืออะไรฉันมีนัด
อยากกลับบ้านนอนเลย
ก่อนเที่ยงคือสิบเอ็ดโมงคือ
หิวค่ะ
หิวข้าวแต่นั้นเองวิธีเซลล์ที่จะไปหาลูกค้าหลีกเลี่ยงเวลาแบบนี้นี่คือการประยุกต์ใช้นะครับหรือการไปนำเสนองานหลีกเลี่ยงเวลาแบบนี้นะครับยืดหยุ่นได้ไหมเตรียมเนื้อหาให้ยืดหยุ่นได้คนที่เก่งในการยืดหยุ่นนะครับเขาจะมีแบบ
ตาย
full scale ในการบรรยายในเรื่องนั้นแล้วถ้าเกิดมีเวลาน้อยพูดแค่ห้านาทีก็ได้เตรียมไว้สอง สอง สองรูปแบบนะครับอันนี้ก็เหมือนกันถ้าเป็นเซลล์ที่เก่งๆหรือเป็นนัก marketing นะครับก็เตรียมไว้สองรูปแบบเรื่องก่อนและหลังนะครับเรื่องของเรามีไหมเรื่องอะไรบ้างใครเป็นคนนำเสนอหมายความว่าถ้าเกิดเราไปนำเสนอหลังจากคนก่อนหน้านี้เขาพูดเรื่องอะไรวิธีการอะไรครับดึงความสนใจของผู้ฟังให้ connect กับเราคือเราจะได้พูดเรื่องโยงตรงนั้นมาเพราะว่าเขามีส่วนร่วมอยู่แล้วเราจะได้โยงได้นะครับหรือเรื่องก่อนและหลังเรามีประเด็นอะไรที่ท้อนซ้อนทับกันบ้างนะครับอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ตรงนี้ใครเป็นคนนำเสนอ ถ้าคนนำเสนอก่อนหน้าเรานี่เป็นแบบโอ้โหแบบปรมาจารย์มาเลยเป็นไงครับ หลบดีกว่า <laughs> ขอนำเสนอวันอื่นดีกว่า เพราะมันจะเกิดการเปรียบเทียบให้เห็นได้นะครับ อ่ะสถานที่ไม่เป็นไรสถานที่นี้เร็วได้นะครับ นี่คือนักบรรยายต้องทำเสมอไปก่อน อย่างน้อยอย่างน้อยนะครับหนึ่งชั่วโมง อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง ถ้าท่านเป็นวิทยากรที่มาแบบพอดีเลยวิ่งมาแบบเหงื่อตกเหงื่อไหลมาเลยนะเขาก็จะมองอะไรไม่ professional นะครับอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงมามาก่อนนะครับนี่คือสถานที่การขัดจังหวะอุปกรณ์อะไรเงี้ยมาจัดการให้หมดเลยนะครับเสียงรบกวนรบกวนอะไรแบบนี้นะครับ พอเตรียมทุกอย่างมาเสร็จจะต้องตรวจสอบเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เตรียมนะครับ ถามคำถามแบบนี้นะครับกับกับโอ้ยโทษทีครับ ถามคำถามแบบนี้กับตัวเราเองมีลักษณะเฉพาะเจาะจงหรือเปล่าการนำเสนอของเราแบบนี้เจาะจงหมายความว่ากับกลุ่มคนที่เจาะจงกับเนื้อเรื่องอะไรที่เจาะจงหรือเปล่ามีคุณค่าต่อผู้ฟังไหมเนื้อเรื่องที่เราเตรียมเนี่ยมันฟังแล้วมันเพลนๆไหมนำไปปฏิบัติได้ง่ายไหมผู้ที่รับผลกระทบรู้สึกเรื่องนี้ยังไงอะไรเป็นจุดอ่อนในการนำเสนอที่ทำให้ผู้ฟังเนี่ยปฏิเสธหรือจะทำให้ผู้ฟังเนี่ยเข้าใจได้ง่ายได้อย่างไรบ้างที่เราจะทำพยายามทำ checklist แบบนี้นะครับ ซึ่งผมได้ทำเป็นเอกสารมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นขั้นตอนเป็นเหมือนกับแผนการนำเสนอยังไม่ได้อยู่ในชีตนี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวจะให้ทำเดี๋ยวจะให้ทำนะครับเอาละเดี๋ยวก่อนอที่จะพักเบรกนะครับก่อนจะพักเบรกนะครับ จะขึ้นตัวนี้มาคือเราจะเตรียมนำเสนอแล้วนะครับ เดี๋ยว template นี้จะมีให้เหมือนเดิมนะครับ เรื่องกำหนดเรื่องที่จะเสนอหัวเรื่องอะไรวัตถุประสงค์ขอบเขตเนื้อหาเป็นยังไงบ้าง วิเคราะห์สถานการณ์ผู้ฟังเราเราเรียนไปแล้วนะความสำคัญในการนำเสนอผู้ฟังเป็นไงศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวข้อง เราจะมาสู่ขั้นตอนวางแผนนำเสนอคือโครงกำหนดวิธีการและเขียนแผนการนำเสนอ ส่วนเตรียมนำเสนอนี่เป็นการใส่เนื้อหาอะไรลงไปต่างๆนะครับแล้วก็มาพูดนำเสนอในตอนท้ายนี่คือขั้นตอนทั้งหมดที่จะทำ ผมมีอยู่สิบการนำเสนอที่อยากจะให้ทุกท่านได้ทำนะครับ เดี๋ยวจะให้ทำโครงการวางโครงในการนำเสนอยกตัวอย่างเช่นนะครับยกตัวอย่างเช่นเดี๋ยวจะได้ไปคิดตอนทานกาแฟนะครับ นี่คือสิบรูปแบบที่จะให้ ถ้าจะนำเสนอในเชิงการแก้ไขปัญหาให้ผู้บริหารอนุมัติวิธีนู้นวิธีนี้ทำยังไงบ้าง เรามีกลยุทธ์บางอย่างที่อยากจะนำเสนอเพื่อให้ Marketing อาจจะเสนอกลยุทธ์ในการทำการตลาดอย่างนี้เป็นต้นเพื่อให้บอร์ด approve เพื่อให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้เห็น จะเสนอขายสินค้าหรือการบริการหรือขายไอเดียความคิดบางอย่างมันมีโครงยังไง เสนอแนะทางเลือกในการตัดสินใจมันมีโครงยังไงบ้างนะเพื่อจะให้คนเลือกหรือไม่เลือก เสนอแนวทางในการป้องกันปัญหา ดูว่าอนาคตมันจะเกิดปัญหาแบบนี้ ผมขอเสนอแนวทางแบบนี้ทำโครงยังไง ถ่ายทอดความรู้หรือการสอนในการอบรมในการ training หรือ knowledge transfer หรือการสอนน้องพี่สอนน้อง coaching ใช้แบบนี้ การรวบรวมหรือการแลกเปลี่ยนข้อมูล หมายความว่าริชชี่ไปแลกเปลี่ยนข้อมูลเรื่องการทำอสังหาริมทรัพย์กับบริษัทอื่นยกตัวอย่าง หรือหน่วยงานเรากำลังไปแลกเปลี่ยนข้อมูลในสายบัญชีกับบริษัทอสังหาริมทรัพย์เหมือนกันเราเจอปัญหาอะไรบ้างนะอาจจะทำเป็นรู้จัก ซี โอ พี ใช่ไหมครับ ซี โอ พี ย่อมาจาก Community of Practice หมายความว่าถ้าเราสร้าง Community นี้เกิดขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ซี โอ พี ของสายบัญชีการเงิน ซี โอ พี ของการตลาด ก็จะมีเฉพาะบัญชีการเงินอยู่ในกลุ่มนี้ มีเฉพาะนักการตลาดอยู่ในกลุ่มนี้ หรือ เอช อาร์ ก็จะมีเฉพาะ เอช อาร์ ในกลุ่มนี้ ยกตัวอย่างเช่น ผมก็มีกลุ่มไลน์ของ เอช อาร์ ทั้งหมดอยู่ประมาณ ห้าร้อย กว่าคนที่อยู่ในกลุ่มไลน์เดียวกัน แล้วก็ขอข้อมูลขออะไรกันอยู่ในนี้หมดเลย อยากเข้าไหมครับ
อยากเข้าค่ะ
เดี๋ยวเชิญว่าเต็มเนี่ยนะ เพราะว่าไลน์มันมีจำกัด
โอ้ย
เดี๋ยวถ้าใครออกผมเชิญปั๊บเลยนะ <laughs> เราก็จะมีข้อมูลอยู่อยู่ในนี้เพื่อจะทำ ซี โอ พี แชร์กัน practice กัน ก็นี่แหละ จะเตรียมข้อมูลยังไงดีนะครับ มีข่าวร้าย เฮ้ย เงินเดือนไม่ขึ้นหรอปีนี้ ตายแล้วจะเสนอยังไงเนี่ย เอช อาร์ เครียดเลย จะพูดยังไงดี
ร้ายมากๆด้วย
ข่าวร้ายมากๆเลย ข่าวร้ายมากๆเลยนะครับ รายงานความก้าวหน้าสรุปงานให้ฟังหน่อยซิ brief งานให้ฟังหน่อยซิ มีอะไรบ้าง เอ้ย ต้องมีประเด็นอะไรบ้าง การบรรยายสรุปหน่วยงานหรือบรรยายสรุปอ่าเป็นไง อันนี้คล้ายๆกันนะ ความก้าวหน้ากับบรรยายสรุปอ่าอาจจะมีความคล้ายกันอยู่นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะให้ทำคือให้ทำแบบนี้ครับนะครับ เดี๋ยวไปคิดตอนกินกาแฟนะ เดี๋ยวเราทำเป็นกลุ่มนะ ยกตัวอย่างแก้ไขปัญหาแบบที่หนึ่ง ผมจะวางโครงก่อนว่า ถ้าผมจะเสนอเรื่องการแก้ไขปัญหา มันจะต้องมีโครงอะไรบ้าง ไม่ต้องเยอะนะครับ อันแรกผมจะมีอยู่หกทิศทางแบบนี้ หนึ่ง บอกสิ่งที่ต้องการให้เกิดตามแผนและสิ่งที่เกิดขึ้นจริงหรือปัญหาที่มันมี สอง ชี้ให้เห็นถึงสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้ว ผมจะไปเตรียมข้อมูลแล้ว แต่นี่คือโครงที่ผมวางไว้ สาม ชี้ให้เห็นถึงสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไป อาจจะเป็นเรื่องของนโยบาย หรือเรื่องของงบประมาณ หรือเรื่องของบุคลากร หรือเรื่องของแผนก็ได้ ที่จะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมที่มีผลต่อการแก้ไขปัญหา สี่ เสนอปัจจัยหรือสาเหตุของปัญหาที่มันเป็นณปัจจุบัน ห้า แนวทางบรรเทาปัญหาหรือแก้ไขปัญหาในปัจจุบัน หก เสนอแนวทางดำเนินการขั้นต่อไป นี่คือตัวอย่างที่อยากให้ทุกกลุ่มได้คิดคิดเป็นบล็อกแบบนี้แค่นี้พอ โอเคไหมครับ โดยให้คิดบล็อกแบบไหนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แจกให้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 นะครับ นี่คือวิธีการนำ present ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาคราวนี้ ไปแล้ว เหลืออีก เก้าอัน กลุ่มนี้เลือกอะไรดีครับกลุ่มแรก เอาสักสองข้อไหมหรือเอาข้อเดียวก็ ตอนนี้กี่โมงแล้ว
สองบ่ายสอง
เอาสักสองเรื่องไหมจะได้ครบตอนนี้มีทั้งหมดห้ากลุ่มนะครับห้ากลุ่มมีเก้ามีเก้าก็คือตั้งแต่ข้อสองถึงข้อที่สิบ
สี่กับห้าไหมสี่กับห้า
ใครเลือกก่อนครับ
สี่กับห้า
ข้อนี้ข้อสาม อ่าเดี๋ยวนะมันมีห้าใช่ไหมห้าต้อง
เก้า เก้า ไหนเก้าให้ไปไหม
เอาอย่างละสองดีไหม
อะไรนะ อยากอยากความก้าวหน้าป่ะ สี่กับห้า
สี่กับห้าเลือกเลยเลือกก่อนได้สี่กับห้านี่สามกับอะไรครับ
สามกับ เสนอแนวเสนอทางเลือก
ฮะ
ข้อเก้า
ข้อเก้าข้อเก้าห้ามห้ามเอาสไลด์มามาดูก่อนนะ เพราะว่าส่งไลน์ให้
เก้าห้ามโกง
ข้อข้อไหนครับ
โกงนะ
ส่งมามั่ง
สามกับสิบนะครับสามกับสิบข้อสามคือเสนอสินค้าสิบคือบรรยายสรุปพูดพูดพูด
แหม
หกกับ หกกับหนึ่งโอ้ยหนึ่งไปแล้ว
เหลืออะไรบ้างครับ
เดี๋ยวนะตอนนี้มีอะไรครับตอนนี้มีเอ่อ อันนี้ไปแล้ว
สามกับสิบไปแล้ว
สามไปแล้วสิบไปแล้ว
สี่ห้าไปแล้ว
สี่ไปแล้วห้าไปแล้ว
ใครเจอกลยุทธ์
หกไปยังหกไปยัง เหลือสองสองเสนอกลยุทธ์
โอ้ยพี่น้องเก่งหมดแล้ว
หกไปแล้วนะครับ
แจ้งกลยุทธ์
สองสอง